ไม่พอตาไปรับจ้างไถหมากได้วันละสามร้อยแต่จ่ายดอกเยอะ
เป็นที่ไปเป็น
ตาก็เครียด
ตาที่ไปเป็นรปภนี่แหละครับ
จ้า
ทำนานยังครับเคยบ่นไหมว่าเอ๊ะ
เหนื่อย เขาบ่นว่าเหนื่อยเหนื่อยใจ
อืม
แบบว่าเสียดอกได้เท่าไรก็มาเสียดอกหมด
ไม่มีเงินเก็บเลยอะไรแบบเนี้ยครับ
ไม่มี
เหลือใช้ไม่มี
อีวันที่อีวันที่ตอนเช้าที่จะตายนะเหลือมีเงินอยู่สามบาท
วันที่ตายมีเงินอยู่สามบาทภรรยาอ้างว่าสามีพูดประโยคนี้ก่อนจะฆ่าตัวตายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเธอบอกว่าก่อนหน้านี้สามีทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยบริษัทแห่งหนึ่งแต่ป่วยเป็นโรคประจำตัวหลายโรคเงินที่ได้มาจากงานประจำก็ทยอยหมดไปกับการรักษาตัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวเธอเล่าว่าตัดสินใจกู้หนี้นอกระบบมาจากเจ้าหนี้สองรายรายแรก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอีกราย สองหมื่น บาทนำไปลงทุนไปซื้อหอมแดงมาขายตามตลาดนัดต่อมาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ขาดทุนพอขาดทุนก็ไม่มีเงินไปจ่ายค่าดอกเบี้ยจนเกิดความเครียดสะสม แต่ยืนยันไม่ได้มีการพูดคุยกับสามีเรื่องการจบชีวิตตัวเองเพื่อนำเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ไปใช้หนี้ค่ะ
มีไอ้ไผ่กับไอ้สุดหล่อนี่เนี่ยปากปากร้าย
เขาเขาปากร้ายยังไงอะคุณยายบอก
เขาด่าเอา
อ๋อด่าด่ายังไงบ้างยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยตามที่ผ่านมา
เขาก็ด่าเสียหายหายไม่มีปัญญาเฮ้ยแกอะไรเงี้ยเงินไปไม่มีใจ
ถึงถึงขั้นข่มขู่ทำร้ายร่างกายด้วยเหรอครับคุณยาย
มันไม่ได้มันไม่ได้ทำร้ายหรอก
อืม
แต่มันด่าเอา
เพื่อนบ้านบอกว่าทั้งสองคนกู้เงินมาลงทุนประกอบอาชีพจริงนะครับแต่ว่าไม่ได้เงินตามเป้าที่วางไว้เมื่อถูกติดตามทวงหนี้จึงเกิดความเครียดครับ
เพราะความเครียดเขาผูกคอตายจริง ใช่ไหมเราก็บอกไปตามตรงนั่นแหละเขาผูกคอตาย คือว่าเขาจะตัดสินใจเอาเงินใช้หนี้นี่แหละ แกเครียด ป้าก็รู้อะไรไม่มากเนาะในภายครอบครัวเขาเนาะ
วันนี้เพจสายไหมต้องรอดนำผู้เสียหายมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคหกพร้อมเรียกเจ้าหนี้มาไกล่เกลี่ยนะคะ พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป็กทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์บอกว่าตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าหนี้นอกระบบทั้งสองรายสองข้อหาด้วยกันคือปล่อยเงินกู้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดและประกอบกิจการเงินกู้โดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนเจ้าหนี้รายอื่นๆยังอยู่ระหว่างประสานหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ลูกหนี้นั้นนะครับก็ต้องเจรจากับเจ้าหนี้ เพื่อ เพื่อให้มัน อำนวยความยุติธรรมทั้งสองฝั่ง นะครับเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะครับแต่ใช้แล้วเนี่ย ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด นะครับก็ต้องอยู่ในกระบวนการที่ต้องมีการบูรณาการการไกล่เกลี่ยนะครับทั้งทั้งทุกๆฝ่ายนะครับซึ่งจังหวัดของเราเนี่ยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเรามีทีมงานที่อย่างที่ท่านเห็นนะครับเราจะช่วยกันในทุกๆส่วนนะครับทั้งการเยียวยาทั้งการแก้ไขปัญหารวมไปจนถึงการเจรจา นะครับก็คงจะแก้ปัญหาให้คุณยายได้ในวันนี้ครับ
หนึ่งในเจ้าหนี้เงินกู้ที่วันนี้เขาให้ปากคำกับตำรวจยอมรับครับว่าที่ผ่านมาได้โทรศัพท์หาผู้เสียชีวิตจริงแต่ไม่เคยด่าหรือมีปัญหากันเพราะรับทราบปัญหาของทั้งคู่มาตลอด หลังจากตัวสามีเสียชีวิตก็ได้ลดยอดหนี้ให้จากวันละหกร้อยบาทเหลือสองร้อยบาทแล้วก็ยังให้กำลังใจภรรยาผู้เสียชีวิตด้วยครับ
ผมก็ถามเขาว่าป้าแล้วไปทำแกไปทำยังไงลุงเขาถึงผูกคอแล้วเขาบอก
อืม
เขาก็กู้หลายเจ้ามากเขาบอกกับผมว่าเขากู้หลายเจ้าแล้วลุงเขาไม่เคยทำงานเหนื่อยแล้วเขาต้องไปทำงานเหนื่อยมางี้ไง
อืมอืมอืม
ไปทำงานเหนื่อยมาแล้วเขาก็เครียดเขาเลยผูกคอเขาว่างั้นน่ะ
อ๋อนี่คือเขาเล่าให้พี่ฟังแบบนี้
อ่าเขาเล่าให้ผมฟังแบบเนี้ยเขาไม่ได้มาเครียดเรื่องมาหนีหนีเงินหนีงงหนีเงินกู้หรอกเขาบอกเขาไม่เคยทำงานเหนื่อยแล้วทำมาแล้วเงินไม่เหลือแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานใช่ไหมครับพี่ที่เขาบอก
ใช่ครับเขาบอกกับผมว่าเขาเครียดอะไรผมก็ไม่รู้นะ
เบื้องต้นจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ช่วยเหลือหลานสองคนของผู้เสียชีวิตตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะขณะที่ภรรยาได้รับเงินผู้สูงอายุและช่วยเหลือเงินกู้เพื่อประกอบอาชีพโดยไม่มีดอกเบี้ย โดยตั้งแต่เปิดลงทะเบียนแก้ปัญหาหนี้นอกระบบวันที่หนึ่งจนถึงสิบเอ็ดธันวาคมเฉพาะจังหวัดอุตรดิตถ์มีผู้ลงทะเบียนแล้ว หนึ่งพันสิบ คนยอดหนี้กว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ